สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็พาลูกพาเต้า มาย่างตลาดนายาวครับพี่น้อง โอ้ คนหลายคักพี่น้อง พู้นน่ะ กับข้าวกับน้ำเพิ่นเต็ม อยากหยังก็ซื้อกินครับพี่น้อง ของกินหลากหลายครับ มามาพี่น้อง ซื้อกับข้าวยามแลงกันครับมื้อนี้ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดเมนูนึ่งปลาพี่น้อง นึ่งปลานิลแซ่บๆ นี่ครับ แวะซื้อปลาตัวใหญ่ๆ ปลาดุกก็ตัวใหญ่ ปลานิลก็ตัวใหญ่พี่น้อง พู้น ตัวบักใหญ่เลยครับ ไปนึ่งแซ่บๆ น้ำจิ้มแซ่บๆ มื้อแลงครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ พี่น้อง สุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็มาย่างตลาดครับพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ครับ โอ้ จักผักจักหยังเต็มเลยครับพี่น้อง นี่ เฮ้ย ผักก็เลือกซื้อเอาครับพี่น้อง เต็มเลยครับ สองฝั่ง เลือกเอาครับ ว่าไงน้องโฟกัส อยากกินทุเรียนครับ แวะร้านทุเรียนครับพี่น้อง ซื้อ